สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zakkanis แล้วในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม SummonersWar Chronicles ซึ่งใน part นี้นะครับ เราก็จะมานับถอยหลังเกี่ยวกับการอัปเดต patch ใหม่เว้ย ที่จะมีการเพิ่ม dungeon บอสตัวใหม่เข้ามา ซึ่งในบอสตัวนี้ครับมีชื่อดันว่าวิหารรกร้าง ที่จะเป็นการลงโดยใช้ผู้เล่นทั้งหมด หก คน และเราก็ต้องทำการปั้น monster เหล่านั้น ในการลงดันเนี้ยให้มันได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งใน part นี้เว้ยทุกคนผมจะมาแนะนำ monster น่าปั้นที่เป็นระดับง่ายๆนะครับสามดาวถึงห้าดาว ที่ตัวละครคีน่าออเบีย แล้วก็คีปควรปั้นลง คุ้มค่าแน่นอนกับการปั้นตัวเหล่านี้ แล้วสาเหตุอะไรที่เราต้องปั้นตัวเหล่านั้น เดี๋ยวเรามาดูใน part นี้ได้เลย ก่อนไปรับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมที่จะกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากร้านเติมเกม Over Top Up กันไว้ด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้ครับ Over Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up ในส่วนของ dungeon วิหารรกร้างนะครับ จะเป็น dungeon ที่เราต้องใช้ผู้เล่นทั้งหมด หก คนในการลงไป ใน dungeon ครับบอสจะมีสถานะในการปลดลดพลังค่อนข้างที่จะเร็วมากๆ นอกจากนี้ครับ การเคลื่อนที่ของบอสจะเป็นการเคลื่อนที่รอบทิศทาง skill mechanic ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากๆสำหรับใครที่หลบ mechanic ในรอบแรกพลาดนะครับ คุณมีโอกาสที่จะโดนรอบสองรอบสามเนี่ยได้เร็วมากขึ้น ถ้าจะให้ดีครับ พยายามเล่นแบบโฟกัสและก็ตั้งใจนะครับ มันจะไม่เหมือนดันพวกดันวัว ดันปราสาทเงาขาวหรือแม้กระทั่งดันนารากะที่บอสจะอยู่ที่เดิมปกตินะครับไอ้นี่คือบอสแม่งวิ่งไปทั่ว ซึ่งบอสใน part นี้ครับจะออกไปแนวทางท่านที่จะช่วยทำให้เราเคลื่อนที่ได้เร็ว แปะ buff แปะ stack อะไรได้ง่ายมากขึ้น เดี๋ยวเราขอไปพูดถึง monster ตัวแรกกันหน่อยเลยละกัน ไอ้นี่เป็นตัวที่ทุกคนมีแน่นอนแล้วก็ปั้นง่ายมากๆครับนั่นคือ Pixie ไฟนะครับทำไมเราต้องใช้ Pixie ไฟครับความสามารถของ Pixie ไฟก็คือมันจะมีสถานะเผาไหม้บอสตัวนี้จะแพ้ทางทางด้านเผาไหม้โดยตรงเลย จริงๆแล้วไม่จำเป็นที่ต้อง fix ว่าต้องเป็น Pixie ไฟอย่างเดียวนะครับ ใครมีอีฟิตไฟที่ปั้นไว้อยู่แล้ว คุณสามารถเอาอีฟิตไฟเข้าไปได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีครับ ก็ปั้น Pixie ไฟที่มันเป็นตัวสามดาวแล้วปั้นง่ายเอา awake ได้ง่าย คุณสามารถเอา awake เต็มได้แล้วก็ยัด skill เต็มได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆ ในส่วนของ skill เราไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่ skill ที่เด่นๆของตัวละครน้องเขานะครับ ก็จะเป็นระเบิดเผาไหม้ skill นี้นะครับที่จะทำ damage อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค แล้วก็ skill ที่จะช่วยทำการเพิ่มสถานะเผาไหม้ที่มีโอกาสติดอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สถานะเผาไหม้นี้ครับก็คือเพิ่ม crit damage ที่ได้รับขึ้นเล็กน้อยนะครับ ก็จะอิงกับตามสัดส่วนของ monster ที่ติดนะครับทำไมต้องใช้มันลบไวมากนะครับบอสมันลบสถานะนี้ไวมาก คุณแปะถึงสิบปุ๊บแป๊บเดียวบอสลบแล้วอ่ะเราก็เลยต้องทำการเอาตัวเนี้ยลงไปในทีมเยอะขึ้น จะสังเกตว่าเวลาลงจริงหรือว่าเซิร์ฟเกาหลี หรือว่าเซิร์ฟนอกครับ เขาจะนิยมเอาแบบว่ามอนตัวเนี้ยปั้นลงไปเยอะหลายๆคนมากๆนะครับ ก็จะช่วยในจุดนี้ มากขึ้นนะครับอันนี้ในส่วนของตัวทำ damage ถ้าใครมีตัว damage ธาตุไฟธาตุอื่นคุณเอาไปได้นะครับไม่ได้ fix ว่าต้องเอาเป็นพิกซี่ไฟอย่างเดียวนะตัวละครตัวต่อมาครับตัวที่สองนั่นก็คือกริฟฟอนลมถามว่าสาเหตุอะไรที่เราต้องเอากิฟฟอนลมไปครับหลักๆเลยคือกริฟฟอนลมมันจะมีความสามารถในการเพิ่ม Attack Speed แล้วก็ Movement Speed ผมเชื่อว่าหลายๆคนปั้นตัวนี้ไว้อยู่แล้วเพราะว่าเราต้องใช้ตัวนี้ในการฟาร์มทำให้แบบฟาร์มได้ไวขึ้นวิ่งฟาร์มได้เร็วขึ้นและช่วงนี้มันเป็นช่วงของกิจกรรมการบอทโดยตรงอยู่แล้วนะครับสบายผมเชื่อว่าทุกคนปั้นแน่นอนส่วนใครที่ยังไม่ปั้นครับแนะนำว่าต้องปั้นตัวนี้ลงนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่เราได้ใช้งานจริงๆแต่ถ้าใครไม่ได้ปั้นตัวนี้ครับอาจจะเอาตัวอื่นไปได้แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครเอาตัวอื่นที่แต่ส่วนใหญ่ครับถ้าจะเอาตัวอื่นไปต้องเป็นตัวที่มีความสามารถในการเพิ่ม movement speed นะครับก็คือความเร็วเคลื่อนที่ในจุดนี้ไปด้วยนะครับมันจะทำให้เราเคลื่อนที่ได้เร็วบอสมันหลบไวมากมันไม่ได้อยู่กับที่ที่เป็นตรงกลางบอสจะไปทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังคือมันไปทั่วเลยอันนี้จะช่วยทำให้เราแบบเคลื่อนที่ไปหาบอสตัวนั้นน่ะได้ไวและรวดเร็วมากขึ้นนะครับสำหรับตัวละครกิฟฟอนลม ตัวละครตัวต่อมาครับตัวที่สามนั่นคือเทออน หรือว่าด้าแสงที่เรารู้จักกันดีนะครับความสามารถของด้าแสงครับมีความสามารถในการลด cooldown ฟื้นฟู เอช พี แล้วใช่ไหมครับนอกจากนี้ครับมันจะมีความสามารถในการคืนชีพ monster ที่ตายไปในกรณีที่เราหลบได้แล้วในส่วน mechanic แรกแต่ monster ที่เราพาไปด้วยมันหลบไม่ทันหรือว่าเราไม่ได้นกหวีดที่จะรวบรวม monster ตัวนั้นน่ะให้กลับมาหาเรานะครับการเอาตัวนี้ไปก็จะช่วยทำให้การคืนชีพเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นสำหรับกรณีใครที่มีนะครับต้องย้ำว่าใครที่มีในส่วนตัวแล้วผมไม่มีตัวละครด้าแสงนะครับผมอาจจะต้องเอาตัวละครแก้วน้ำไปนะครับหรือว่าเอาตัวอื่นที่มีความสามารถในการฮิลหรือว่าแก้สถานการณ์เบื้องต้นไปก่อนเนาะเพราะว่าตัวเนี้ยผมเชื่อว่าทุกคนปั้นแน่นอนนี่เป็นตัวที่ปั้นไว้เยอะนะครับได้ใช้งานหลักๆตัวที่ผมเอามาแนะนำไว้ทุกคนจะเป็นตัวที่เรามีอยู่แล้วและเราได้เอามาใช้งานจริงๆไม่จำเป็นที่จะแบบต้องเสียทรัพยากรเพิ่มอาจจะมีแค่บางตัวที่เราต้องอาจจะปั้นเพิ่มเติมเข้าไปนะครับอันนี้จะเป็นสามตัวหลักๆที่เป็น meta ยอดนิยมในการลง dungeon วิหารรกร้างโดยเฉพาะเลยนะฮะ ส่วนนอกเหนือจากนั้นล่ะในตัวละครพวกห้าดาวตัวอื่นๆถ้าเราไม่มีสามตัวนี้หรือว่าเรามีตัวอื่นที่เราอยากจะใช้แทนอ่ะเราสามารถนำไปใช้ได้ไหมได้นะครับตัวธาตุไฟอย่างที่บอกไปตัวอะไรก็ได้ที่มีความสามารถในการแปะสถานะเผาไหม้ เราจะรู้ได้ไงครับว่าตัวไหนมีการแปะสถานะเผาไหม้นะครับ ให้ทุกคนไปที่เอฟเฟกต์ลดพลังนะครับแล้วก็ไปหา เผาไหม้ตรงนี้คลิกเข้าไปกดค้นหา ตัวธาตุไฟตัวอะไรก็ตามครับที่มีสถานะเผาไหม้เพื่อนๆสามารถนำลงไปเล่นได้ในกรณีที่เพื่อนๆปั้นไว้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอีฟิตไฟคาวเกิลไฟอันนี้ก็ปั้นลงไปได้นะครับแล้วก็ผมก็มีน้องตัวละคร Oracle ไฟที่มีการแปะ buff เหมือนกันลบ buff ฝั่งตรงข้ามแล้วก็แปะ buff ก็สามารถนำลงไปได้แต่ส่วนใหญ่ที่เขาไม่ค่อยนิยมเอา Oracle ไฟลงไปเพราะว่ามันใช้ Stamina หรือว่าพลังงานเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงเมื่อเทียบกับตัวอื่นๆที่มันใช้ได้น้อยกว่าเราก็เลย เลือกที่จะเอาตัวที่มันใช้พลังงานได้น้อยกว่าลงไปแทนนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าตัวไหนเนี่ยใช้ พลังงานในการแปะ buff ธาตุอะน้อยที่สุดก็จะดีมากๆนะครับ เพราะว่าเวลาเราต้องแปะเราแปะบ่อยนะ มันลบไวมากเราก็เลยต้องแปะบ่อยๆ คุณก็สามารถเอาตัวเหล่านี้ลงไปแก้ขัดได้ในกรณีที่คุณไม่มีตัวที่ผมพูดไปใน part ต้นๆเนาะ ก็สามารถแก้ได้ในส่วนของการแปะสถานะเผาไหม้นั่นเอง แล้วส่วนตัว support ล่ะ ถ้าใครไม่มีด้าแสง ส่วนตัวแล้วผมไม่มีการุด้าแสงนะครับ พยายามสุ่มหาอยู่แต่ก็ยังสุ่มไม่ได้ ก็สามารถนำตัวละครแก้วน้ำลงไปได้เหมือนกันนะครับ แก้วน้ำมีการฟื้นฟูต่อเนื่อง มีเกราะ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่จะไว้ป้องกัน ซี ซี อันนี้สามารถนำไปได้หนึ่งคนในปาร์ตี้ก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะทำให้แบบว่าเวลาเรากางสถานะพวกเนี้ย เราจะไม่ติดเวลาบอสใส่สถานะอะไรมา หรือว่าใส่เอฟเฟกต์อะไรมา เราจะไม่ติด stun แล้วเวลาเราเคลื่อนที่ มันจะเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้น หรือแม้กระทั่งเราพลาดใน mechanic แรกที่เราโดนบอสโจมตี เราก็จะสามารถหลบ skill เนี้ยได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง ก็จะทำให้เราสามารถหลบ skill ได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าใครไม่มีจริงครับก็ปั้น แก้วน้ำไป ผมเชื่อว่าทุกคนปั้นไว้อยู่แล้วแน่นอนนะครับสำหรับตัวละครแก้วน้ำเป็นตัวที่ต้องใช้ พอสมควรนะครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ monster ที่ควรปั้นไว้ลง dungeon วิหารรกร้าง ต้องบอกงี้ครับว่า dungeon วิหารรกร้างเป็น dungeon ที่ต้องเล่นผู้เล่นทั้งหมด หก คน การหลบ skill ก็ต้องดู mechanic ไป ช่วงแรกอาจจะยากหน่อยพยายามหาปาร์ตี้กิลหรือว่าปาร์ตี้กับเพื่อนคุณเนาะลงไว้ให้มันรู้ mechanic นะครับแล้วเราก็สามารถเล่นด่านนี้ได้ง่ายขึ้น แต่จริงๆแล้วพอมันมาในเซิร์ฟ ซี จริงๆอ่ะบางทีอ่ะ meta ที่แนะนำจากเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยอาจจะได้ใช้แค่ไม่กี่ตัวนะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นตัวอื่นๆได้ อันนี้แล้วแต่สถานการณ์เนาะว่าเพื่อนๆจะปรับตัวอะไร แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเอามาแนะนำเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ ปั้นง่าย หาง่าย แล้วก็เป็นดาวที่ไม่สูงมากจนเกินไปนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะ ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าใครชื่นชอบ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ